เห็น เห็นเจ้าย่างไปนั่นล่ะ เออ งามงามงามคือเพิ่นว่า วิดีโอเด้อแม่ โอ้ย สวยสวยอยู่ อืม แสนห้าหมื่น รวมเงินแล้ว โอ้ย หอระฆังบ้านหนองโน
ทางเทิงเลย
ซะแม่น เออ เออ
หลังข้างหอหลังข้างแท้ๆเลยเด้อ
ได้เออ หอระฆัง เออ เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
งามดี
เออ
มันข้างใต้เป็นกอง
ทั้ง เทิงเทิงเป็นระฆัง
เป็นหลังข้าง
โอ
ไปลานที่ละบาทเนี่ย
้ โอ๊ย เพิ่นสิว่า <laughs>
บ่แม่นสมมุติว่าเพิ่นน่ะนะ
เออ แม่น เพิ่นก็
เออขึ้นไปลานเลยเด้อ
เพิ่นก็สิ เออเพิ่นก็สิขึ้นไปเทิงเทิง
เอ อย่างอย่างนั้นเลยเออื
อ ม
ไม่มาฐานเด้ไม่
โอ้ย ไม้
มาฐานเด้ไม่
อืม
เพราะว่าเพิ่นต้องเอาไม้อยู่วัดเพิ่นนี่แหละ
แม่น มันมีแต่ไม้ใหญ่
มันมีไม้ใหญ่แหม
แหม โอ
มันก็บ่ยากเด้ล่ะเอาไม้อยู่วัดเลย
้ อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นเจดีย์ เจดีย์
ถ่ายเอาน่ะถ่ายไปถ่ายเลยเออ
มันเป็นเจดีย์งามเนาะ
เออ
หอระฆังน้อย ข้อยก็มาออกนำเพิ่นอันหนึ่ง มาออกระฆังนำเพิ่น
อืม
บัวพรมเลยว่า
อืม
เบิ่ง อั่น ชื่อเจ้าของจักว่าอยู่ไสมันหลาย ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะ
อืม
มันหลาย
มันชื่อเจ้าของแน่ว่าติอืม
เออ ไป ไปเบิ่งชื่อเจ้าของแหน่
อืม
มัน มันบ่มีร่ม ใบ ยามใบไม้มันหล่นเนาะ
งามใบไม้หล่นเนาะ
โอ้ย วัดเพิ่นก็จักแม่น
งามเลยล่ะอันเพิ่นสร้าง
งาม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  เนาะ
งามงาม
งามอีหลีนี่แหม อันผู้เพิ่นมาแกะนี่แหม
อืม
มาโพดแท้
คุณน่ะถ่ายไปเลยจ้ะ
ป๊าดอืมแม่น
ตั้งแต่ก็งามเทิงก็งาม เอายอดยอดนั่นคุณเด้อยอด
เออ เออ
ถ่ายใต้แล้วก็ไล่ขึ้นยอดขึ้น
อุ้ย สวยอีหลีแม่อ้อยเพิ่น
เอายอด
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดได้งาม
อืม
เพิ่น เพิ่นเอาบุญว่าหั้นเพิ่นบอกอยู่ เจ้าของก็บ่ได้มา อืม
มันก็ดีเด้อล่ะมันติดตามมันบอกเฮาน่ะไอ้บัวพรมอะนะ
แม่น แม่นแม่น บ่พรมอือ
นั่น
บ่ อือ
เอาเลย
เป็นรูปช้าง
สวยนั่นก็สวยนะ
อันนี้นกยูง
ช้างอันนี้บะ
ช่องละสามพันสี่โอ้ช้างสี่
อันนี้อันนี้
อันนี้
อันคลอง
โอ้เป็นตลาดน้ำ
เป็นตลาดน้ำคลอง
อ
ตลาดืน้ำ
ม เป็นเพิ่นเฮ็ดแบบเก่าเก่าโบราณเด้อจ้า
ตลาด แม่นตลาดน้ำ
เออ
ขายของบิณฑบาตน้ำคลอง
เออ
สวย
เฮ็ด เฮ็ดแบบสมัย
อันนี้น้ำอันนี้น้ำเอานะ
เฮ็ด เฮ็ดแบบสมัยเก่า
น่ะสวยนะสวย
อืม
เอาเลยสองอันนี้
อืม
นี่น้ำ สวย คุณเอาขึ้นเทิงพร้อม
อืม
เทิงพร้อม เออ เอาทุก
เป็นเจดีย์
รอบเลยเออ
ชัย ชุมพล โอ้ อุ้ยงามงามแม่อ้อย
งาม
อืม นะเบิ่งนะเบิ่ง
เนี่ย
เป็นช้างไหม
สร้างเจ้าเมืองอันนี้ด้วย
อืม อันนี้ดำนา เออ วิถี
วิถีชาวบ้านสมัยเก่าค่ะ
วิถี วิถีชาวบ้าน โอ
สมัยดั้ง้เดิม อันนี้ก็สมัยดั้งเดิมสมัยโบราณ
สวยสวย
นี่ก็คือกัน
อืม
วิถีชาวบ้านสมัยโบราณ
ตำข้าวตำข้าว ตำข้าวสมัยเก่า
ข้าวสมัยโบราณ อันนี้เกวียน อุ้ยแกยังจะว่าท้องเด้อน่ะเด้อ <laughs> ท้องเด้อน่ะ
อืม ทอง
ทองนะจ๊ะ
<laughs>
อ่า
อย่าลืมนะว่าทอง
ทองนะ
โอ้วิถี
จับปลา อันนี้จับปลาวิถีชาวบ้านจับปลา
อื ม เออ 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 โอ้ แค่นี้เนาะค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม